นุกจริงอ่ะยอมยอมรับนะไม่ไม่คนชื่อบี
แบบว่าไม่ลุงเขาบอกว่าอะไรนะไม่อยากให้โกรธให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆอ่ะจริงๆอันเนี้ยบีมอ่ะเป็นเป็นคนคนที่เล่นสนุกจริงยอมรับเวลาเล่นกับมันอ่ะสนุกจริงอะไรจริงแต่แต่ผมเชื่อได้เลยว่า มันลับหลังผม ผม
อยู่ที่อยู่ที่มึงเซิร์กอยู่ที่มึงตัดสินใจมึงบอกว่าไม่เอา
ไอ้พี่เซิร์ฟ ใช่ต้องถามเซิร์ฟก่อน
ผม
ก็คือไม่เอาแค่นั้นเอง
เอาจริงนะผมพูดตรงๆผมไม่อยากยุ่งกับพวกลับหลังอ่ะ
อ่า
ผมพูดแค่นี้เลย ผมไม่เอาแค่นั้น
get
ไอ้เซิร์ฟมันคือ
แต่ว่าเมื่อกี้ลุงบอกอะไรนะ ก่อนหน้า
ไม่ต่อหน้ามันก็สนุกจริงอ่ะยอมยอมรับนะไม่ไม่คนชื่อบี
ลุงเขาไม่อยากแบบว่าไม่ลุงเขาบอกว่าอะไรนะไม่อยากให้โกรธให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆอ่ะจริงๆอันเนี้ยบีมอ่ะเป็นเป็นคนคนที่เล่นสนุกจริงยอมรับเวลาเล่นกับมันอ่ะสนุกจริงอะไรจริงแต่แต่ผมเชื่อได้เลยว่า มันลับหลังผม ผมอ่ะแค่นั้นแหละ
อ่ามึงลองคุยกับมันก่อนก็ได้เขาตัดสินใจอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ มึงลองคุยกับมันก่อนก็ได้อะ
ได้ได้ได้คุยได้
ล่าสุดล่าสุดมาโดนเออหายหมดตัวใช่ปะ
เออเผื่อมึงใช่เผื่อมึงให้ เผื่อมึงให้โอกาสมันก็แล้วแต่มึง
อ่า
ถ้าเอามันเข้ามาแล้วมึงไม่สบายใจก็ไม่โอเคเหมือนกัน
ลองลอง เนี่ยลองคุยกับมันก่อนก็ได้
มันอาจอยู่กับเรามันอาจจะดีขึ้นก็ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมถามมันอยู่ไหนมันบอกมันยังงัดร้านอยู่นะลุงมันแบบ
มันอาจจะเคยไม่ชอบเราแต่มันอยู่กับเรามันอาจจะชอบเราก็ได้
อ่ะก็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 มีก็มีตัวอย่างให้ตั้งหลายคนแล้วอ่ะอยู่กับเราก็ชอบเราแต่พอไปกับเราก็ใส่เราเละอ่ะ
โอ้โห
นี่ครับลุงมันมาแล้วครับลุง
ไอ้เหี้ยมาถึงก็เหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
กูว่าทรงไม่น่าโอเคว่ะ
เนี่ยลุงมันมาแล้วลุง ลุงเดินมานี่ดิเดินมานี่ดิ
ครับอา
ไอ้ลุง
ครับอาไอสัตว์ครับอา
โอ้โหอา
อาไอเฮียอา
โอ้
มันคืออัลแบสดอร์นะเพื่อน
ไม่แก๊งอ่ะเขา นี่ไงเหมือนว่าคนออกแก๊งไปเข้าใจปะแล้วก็เขาอะให้เสนอคนเข้าแก๊งกูก็เลยเสนอชื่อมึงไป
ครับขอขอบคุณครับอา
ทำไมเสียงมันน่ารักกว่าเดิมวะไอเฮีย มันน่ารักแปลกๆว่ะไอสัตว์
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ด่าครับลุง
ไม่เหมือนเดิมอ่ะไอ้บีมมึงไม่เหมือนเดิม
ไม่ตอนมันเฟี้ยวตอนกูเห็นพวกอะไอเนี่ย
มัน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 มี มันมีอาวุธมันมีอาวุธแล้วนะครับลุงตั้งแต่ของมันหายหมดตัว
เดี๋ยวถ้ามันได้มาอยู่ถ้าสมมติไอ้เหี้ยเซิร์ชให้อยู่จริงกูต้องพามันไปขอโทษอีมงอีเวดด้วยเนี่ยไอสัตว์
สามชิ้นอ่ะ
โคงโคอีเอซงเอซด้วยนะ
อยากมาอยู่เปล่า
แล้วแต่เซิร์กแล้วแต่เซิร์กเซิร์กไงว่างั้นแค่นั้น
ไม่ไม่ถามมันก่อนไงผมผมก็ไม่ได้ถามไม่ได้ไม่ได้ชวนมันนะลุงผมก็ไม่ได้ชวนมันนะผมแค่เออผมแค่เสนอชื่อมาเฉย
อืม เออลองถามมันก่อนลองถามมันก่อนอ่าลองถามมันก่อน จะห้าร้อยแล้วไอ้เหี้ยจะห้าร้อยโหวตแล้วจะห้าร้อยโหวตแล้ว ไอ้สี่สิบสี่เนี่ยลองเปลี่ยนมาฝั่งซ้ายหน่อยไหมสีเขียวมันเท่กว่าสีแดงนะเอาจริงๆอะ สีเขียวมันเท่กว่าสีแดงแล้วฝั่งเนี่ยไม่ออกเสียงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือมึงอยากกวนตีนสักแป๊บหนึ่งได้ปะโอ้โหไอ้เหี้ยตีสัตว์ โอ้ย กับตรงเนี้ยแบบผมขอได้ไหมครับขอโยกมาฝั่งนี้ได้ปะ ขอโยกมาฝั่งนี้หน่อยได้ไหม หรือว่ามันกดโหวตสองอันได้วะอ๋อมันกดโหวตสองอันได้สามอันได้สี่อันได้อ๋อ get ละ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 อ๋อมันมันกดได้มันกดได้เข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจละ อ๋อมันมันไอ้นี่ได้โอเคโอเค อ๋ออันนี้ได้อันนี้ได้